จุ๊เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้จุ จุ มีแจ่วค่ะ แจ่วเพี้ย แจ่วดี เพี้ยก็ได้ ดีก็ได้ ขมๆ แซ่บ มาจ้ามา โอ้ย เลิศคือหยัง สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วนะคะเนาะ มื้อนี้ นี่ จุค่ะ มื้อนี้จุ จุ กินกันโลดเนาะค่ะเนาะ มีตับ มีเนื้อ มีอันสะใบ้นาง มีอันคันแทนานะ แต่บ่รู้ว่าเขาสิเอิ้นคือหนูบ่ มา มื้อนี้เป็นปอบเด้มื้อนี้ ซิมดูคันแทนาเลยล่ะคำแรก ขมดีขนาด ใส่ข้าวจักบาท ถ้าผู้ใดบ่กินกะเอาไปลวนกันนะคะ ไปลวน ไปลวก ไปคั่วก็ว่ากันไป แซ่บ แนวเข้ากันดี โหระพาเนี่ย ตับ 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 ขมดีบักคัก สามสิบกีบ กึดกึดกึด เอาผักไว้ทางใต้ จกข้าวจักบาทก่อนเนาะ จ้ำแจ่วเพียกันนะ มือถึกยัง แจ่วเด้อ แจ่วเด้อ เป็นซูชิ เอ้า ใส่กะหล่ำเนาะ เหลือหน่อยนึง เห็นบ่ เนื้อแล้วมันแซ่บเนาะวะ โอ้ ท้องก็ฮ้อง เพราะฮ้อง หิวข้าว สายดิบ <laughs> ถ้าผู้บ่กินดิบกะเบิ่งได้อยู่ค่ะ แต่ผู้ใดบ่กินแล้วก็อย่ากินเถาะ ก็คือสิอยาก เข้ามาใส่ด้วย ก็คือสิอยากกิน เสียงยังบ่มาอีกอยู่เด้นี่ เป็นไข้ หัวละ แนวเข้ากันเลย สะระแหน่ สะระแหน่ อยากนอนหลาย ก็บอกคนบางคน ที่แบบ เนาะ มันสิมีซุหม่องแหล้วเนาะ หม่องเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ได้ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะ มันเป็นธรรมชาติแล้วล่ะ ในการกิน <laughs> อ้าว ข้าวติดมือ กัดลิ้นนิ้วเจ้าของ สามสิบ กีบ ที่เขายังบ่ลอกขาวๆ อ่ะ ที่มันยังบ่เป็นขาวๆ คันแท ไม่ใช่คันแทที่อยู่นานะ เขาเอิ้นจั่งซี้เนาะ กินข้าวจะใส่ดูจักบาท อย่ามาใกล้ข้านะ ข้าจะกินตับเจ้า ตับเนื้อเลย หมู งัวเลยค่ะเด้อ บ่แม่นหมูเด้อ หมูเขาบ่นิยมกินนะคะเด้อ ซื้อผักมา 10 บาท หอมลาบ ได้ทั้ง เนี่ย ได้ทั้งต้นหอม ได้ทั้งสะระแหน่ ได้ทั้งอันหอมเปรย์ พี้กำบักใหญ่ค่ะอีหลี บ่ต้องว่าโพดเด้ ใส่ข้าวด้วย พริกมา มันยามผักเถอะ เห็นบ่เนี่ย แซ่บ กินจุก็บ่ต่างกันหรอกกับลาบดิบนะ ดิบคือกัน จุ๊กัน ตกใส่ละผัก ตกใส่บ่ เนี่ย อย่าตกใจไปเลย <laughs> ปันหมดไปแล้ว เลือดแปงนะ ภาษาเหนือเอิ้นลาบลูกเนาะ แต่ลาวเขาสิมีหยัง เขาสิมักกิน <coughs> แถวหนูอยู่เด้ ปิ้งเป็ด มันสิมีเลือดแปงเป็ด เป็นเลือดใส่ลาบนี่ล่ะ ซดโกกโกกโกก ซิมเบิ่งก็แซ่บอยู่เด้ เลือดแปงเป็ด คือลาบเป็ดใส่เลือดนี่ล่ะ แต่ว่ามันก็สิเป็นคือเลือดแปง แข็งๆ รู้จักบ่น้อเลือดแปง กินกับเบียร์ลาวเว้ย ใส่แก้วน้อยๆ แก้วเท่านี้ล่ะ เคี่ยวโกงกึก ตั้งกึก ตั้ง บ่เมาเนี่ย บ่แม่น <laughs> เว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ เท่าที่เห็นมา ที่เห็นมา เอ๊ะ กินไหมจ๊ะ นี่คือแจ่วเพี้ย ว่ามันดี ใส่เพี้ย ใส่เกลือ ข้าวคั่ว บักพริก ผงชูรสแค่นี้ล่ะ เป็นปอบอีกแล้ว คำสุดท้าย ซ้ำกันเลย จึ๊บ อ่อม หมดคือเก่าแล้วค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ สำหรับการรับชมค่ะ รับชมแล้วอย่าลืมติดตามหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขเด้อค่ะ คือเก่าล่ะค่ะ รวยๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ